ฮ่าฮ่าฮ่าไปซื้อตอนไหนวะโอ้มันกลับกล้องไม่ได้อ่ะ
Happy birthday to you.
โอ้
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to
โอ้
Day to you อาธิษฐานเอา
โอ้ยขอบคุณนะคะ
อ๋ออะไรลูกอยากจะเป่า
ไอ้ถ่ายให้ดี มามาถ่ายกับป้ามามาเป่ากับป้ามา
ตายหาแล้วเหงื่อเต็มเลยลูกกู
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าอธิษฐานก่อนได้ไหม
อยากจะเป่าเขาอีก
เฮงมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใครเจ้าของวันเกิดเนี่ย โอ้
โอ้ยตายละ
อะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้
โอ้ยลมหมด ลมหมด
โอ้
โอเคเย้
ยขอบคุณค่ะ
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวละลาย
โอ้ไปเอาจานมาแบ่งเลยค่ะ
ออกมาก่อนออกมาก่อนมา มาพี่เหมียวถือก่อนถ่ายรูปก่อน
มองเห็นไหมตัวหนังสือ
เห็นไหม
ร้อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้อน
เหงื่อเต็มหัวเลย
แต่ตรงต้นหัวเปียกโชกเลย
พี่ก็นึกว่าน้ำแข็งละลาย
เปียกแตก อ้าวช้อนเอ๊ะอันนี้หมดแล้วเหรอ
นี่นี่นี่
หนูก็ว่าพี่ออยเอาซื้อน้ำแข็งมาใส่
ก็เองบอกน้ำแข็งละลายหมดแล้วพี่ก็นึกว่าน้ำแข็งละลาย
อืมเดี๋ยวมันหมด
น้ำโค้กเองยังเหลืออยู่นั่นน่ะอืมไป
แปดลองหกเจ็ดแปด
กูไปไหนวะ กูจะไป
เดี๋ยวร้องไห้
เหงื่อมันร้อนมากอะน่ะโอ้โห
ลูกเทพ ลูกเทพเข้ากล้องนี้ไปไหนอีกลูกเทพนึงอ่ะ
นะ
เอาไอ้เผาเอาเอาไอ้เผาไอ้เผาจัดการเลยไอ้เผา
ลูกเทพกินอะไรเต็มปากเลย
เอาเอาให้คนโตก่อน
ไอ้เผาจัดการเลยโอ้อาวุโสขอบคุณนะคะ
ค่ะ เด็กน้อยใช่ไหมคะ
เฮงๆรวยๆมีลูกเร็วๆเด้อ
หมดหนี้หมดสินปีนี้เด้อวันกินไหมเนี่ย
เอา เอาไอ้มด
ดูลูกเทพดิ
เอาวางให้
เอง ดูลูกเทพนู้นนี่ดูท่านั่ง
แข็งเราก็ไม่เอาในตู้
ไม่มีเหรอ
ลูกเทพกูได้อะไรวะ
ไม่มีเหรอ
ได้อะไรไปไม่รู้
อะ อะไรวะ
โอ้พัดไข่
เออ ได้ท้าไข่ไปแล้ว วิ่งจะตาเลยลูกเทพกู ได้ท้าไข่ไป
เอาไอ้
อร่อยไหมลูก โอ้โห แบ่งไหม
เฮ้ย ไอคนนั้นน่ะ โอ้โห
เอ้ยยังอร่อยอยู่เลยน้ำอ่ะ
ไปแบ่งกับพี่ไป
แม่แม่คิดว่าหนูต้องกินไม่เยอะแน่เลย
พอไหมนะ
นี่
อ่ะการ ร้อนไม่ไหวกับแสง
เอาเอาไปให้ โอ้โหโอ้ยละลาย
อ่าเดี๋ยวนะมึง
เฮ้ยยังไม่กินแป๊บซี่กับเขาเลยอ่ะ
พี่แมวมันต้องแบ่งให้หนูนะ
นั่น
กินกับไอตันก็ได้
โต๊ะด้วย
อ่ะหนูไปให้น้ำมดให้แม่หน่อยลูก
ข้าจะไปเก็บก่อนมันละลายหมด
ไปให้น้ำมดหน่อยเลย
ใครไม่พอเอาน้ำแข็งในตู้เด้อ
ให้น้ำมดนะลูกนะถือดีๆค่ะ เอ็งพอแล้ว โอ้ยเสียเสียเสียลูกเสีย
อืม ให้สามสิบวิก่อน
เสียคืออะไรวะ
อ่ะถือดีๆค่ะ